โอ้ น้องใส่ที่คาดหัวแล
พี่เบิ้ลแกะแขนพี่เปีย้ออกให้หน่อย
ว
กดตรงนิ้วชี้ตรงนี้
นี่ไงได้แล้ว
แล้วโยนเลยโยน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บ เฮ้ยจ้า
ไม่ต้อง
เปลี่ยนเกมดีกว่าไหมเปลี่ยนเกมดีกว่าไหม
พลังมาหน่อย
เบลล่าจะตีเทนนิสแล้ว
อุ้ยอยู่นิ่งๆ
น้องตีเลย
นี่
ตี ตีให้โดนสิ
ยิงไม่เป็นน่ะ
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเบลล่าจะมาทำอะไรคะคลิปนี้
เล่นเกม
เล่นเกม RV นั่นเองนะคะ เหมือนที่ปะปีเล่นข้างหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะเกม
อุ้ยปะปีใส่อะไรบนหัวด้วยคะลูก
RO ไม่ใช่เกม ROV ที่ข้าหัว
ที่ครอบหัว แล้วหนูก็อยากจะเล่นบ้างใช่ไหมล่ะ
น้องจะเล่นเกมตีเบสบอลน้องเคยรับแล้วนะ
โอ้ มีเกมอื่นไหมนอกจากตีเบสบอลอะ
ยิงปืน
เอายิงปืนอีก โอเค งั้นเราไปเริ่มไปเล่นกันได้หรือยังคะ
ค่ะ
โอเค ไปหาป๊าปี้ได้เลย
เล่นเกมแล้วอ่ะพี่
โอ้โห ตอนนี้พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่ารอเล่นเกมจากป๊าปี้อยู่นะคะ แล้วป๊าปี้เล่นเกมอะไรคะพี่ไบเบิ้ล
เพื่อนดูนี่นะคะ
ยิงปืนเหรอ ไหนๆไปดูหุยเดี๋ยวก่อนป๊าปี้อะใส่ที่เล่นเกมคาดหัวก็จะเห็นข้างในนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
เพื่อน แล้วปีก็แคสขึ้นทีวีด้วยครับ
เรา แคชขึ้นทีวีได้ด้วย
ปีเห็นอะไรแล้วก็จะเห็นตามเลย
หรอ เอ้ย ตอนนี้ไหนไหนไหนดูดิ อันนี้คือเกมอะไรลูกยิงปืนหร
ยิงปืนแบบของจริงเลยครับ
ือที่เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยปีกำลังยิงเลย อุ้ยอุ้ย
ผีตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
อันนี้เป็นเกมยิงปืนแบบจริงมากเลยนะครับ
โอ้โหแสดงว่าถ้าสมมติว่าเอาครอบใส่หัวแล้วเราก็จะเห็นเหมือนรอบตัวเราเลยใช่ไหมลูก
ตีเบส
ถ้าเราหลุดออกจากวงนะครับเราก็จะมองไม่เห็นเกมจะเห็นแต่ สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราถ้า
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยป๊าปียิงเลย อุ้ยปียิงใหญ่เลยอะแสดงว่าป๊าปีก็จะเห็นมุมมองเหมือนที่เราเห็นเลยใช่ไหมพี่เบิ้ล
ใช่ครับ
โอ้
ใช่ครับแล้วก็ตอนที่ปีบินนะครับปีจะใช้ไอพ่นได้ด้วย
แล้วเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยปียิงแล้ว แต่มีไม่เห็นว่าปียิงคนร้ายหรือยิงอะไรเลยลูก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเห็นคนที่ไม่อยู่
เฮ้ยตอนนี้ปีไปไหนแล้วปีไปไหนแล้ว ลงมาข้างล่างแล้ว ลงมาข้างล่างแล้ว ยิงไปข้างบน ยิงไปบนฟ้าทำไมเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆเห็นคนร้ายที่ไม่ใช่ทีมเดียวกันแล้วมันเป็นสีแดงอยู่ข้างหลังกำแพงมันแสดงว่าคนร้ายอยู่ข้างหลังกำแพงครับคนร้ายเป็นสีแดง
โอ้ ครับ แต่ป๊าปีตายแล้ว เมื่อกี้หมามีเห็น อ่ะ ตาไบเบิ้ลเบลล่าหรือยัง
เห็นบ้านไหม
โอ้เหมือนได้เข้าไปในบ้านจริงๆเลยอะค่ะ โอ้เห็นพระจันทร์นั่น
เห็นเพราะว่า
ตอนนี้ป๊าปีจะเปลี่ยนเกมให้พี่เบลล่านะคะเบลล่าจะเล่นเป็นรายต่อไป
เห็นดวงจันทร์เพราะว่านี่คือเกมเสมือนจริงครับ
อันนี้เหมือนเราไปพักอยู่ในบ้านแล้วก็เลือกเกมใช่ไหมเปลี่ยนเกมตอนนี้เปลี่ยนเกมให้เบลล่านะคะเบลล่าจะต้องไปใส่
ครับ
มาน้องมา
ที่คาดหัวก่อนไป
เอาไปเลย
พี่เบิ้ล
โอ
เออ้ไปนะ
น้องใส่ที่คาดหัวแล
พี่เบิ้ลแกะแขนพี่เปีย้ออกให้หน่อย
ว
มามีน้องเห็นไหมกางเขนที่เห็นเหมือนกับที่น้องเห็นไหม
พี่เบิ้ลมาแกะออกก่อน
ไม่เห็น
คนอื่นก็จะไม่เห็นเดี๋ยวมามีก็จะเห็นผ่านทีวีค่ะแต่ตอนนี้ต้องสวมหัวให้น้องก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเนาะ จับไว้ก่อน
นี่นะคะตอนนี้น้องเบลล่าก็กำลังจะเลือกเกมอยู่นะ
เบสบอลคืออันแรก น้อง น้องอยู่เฉยๆก้มหน้าลงมาหน่อย
กดตรงนิ้วชี้ตรงนี้
นั่นไงได้แล้ว
แล้วโยนเลยโยน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งตรงนั้นน่ะพี่เบิ้ลถอยมา
เฮ้ยตุ้ยเฮ้ยเกม หัวไม่โดน
ใช้มือซ้ายรับ
จับ ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
จับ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 ไม่ได้อะตุ้ย เฮ้ยจับ
ไม่ต้อง
เกมดีกว่าไหมเปลี่ยนเกมดีกว่าไหม
เปลี่ยนเกม
น้องเล่นไม่เป็น
เล่นเกมมีเกมอื่นไหมเกมตีเทนนิส
มี
ขอเกมเบสบอลได้ปะ
ไหม เนี่ยแหละเกมเบสบอล เดี๋ยวจะเปลี่ยนเกมให้เบลล่าเป็นเกมอะไรคะเกมตีเทนนิสไหมตี
น้องน้องเดี๋ยวก่อน
เกมตีเทนนิสค่ะ
เทนนิส ใช่ตีเทนนิสก็สนุกค่ะ
น้องก้มหน้าก่อน
นี่ก็คือที่เลือกเกม
หน้าอยู่เฉยๆ ถอยหลังมาหน่อย
เบลล่าจะตีเทนนิสแล้ว
อุ้ยอยู่นิ่งๆ
ตัวอย่างหันมันเห็นภาพมันเหมือน น้องตีเลย
นี่
ตี ตีให้โดนสิ
ตีไม่เป็นน่ะตุ้ย
น้องตีไม่โดน
เตี้ยเกินไปอ่ะ
ตัวน้องตีเลย
ตี
หัวมันเล็ก
เบลล่าหัวเล็กค่ะใส่ก็เลยไม่ค่อยถนัดนะต้องรอหัวใหญ่ๆกว่านี้ก่อนนะเล็กเกินไป แต่ก็พอเล่นได้นะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะเสิร์ฟมาน้องคอยตีคอยตีน้องมอง
เอามาเสิร์ฟมาน้องตีเลย
เดี๋ยวรอก่อนน้องยัง
อย่าเพิ่ง
And the serve.
มาแล้วน้อง
ตี
A table tennis ball is
ตี
ตี
in play. Oh, I guess you weren't ready
โอ้ สอง
อย่าจับอย่าไปจับตรงนั้นอย่าไปจับตรงนั้น
for that.
ตีไม่ได้พลาดไป
Service change.
เบลล่าไม่ค่อยถนัดด้วยนะคะ
น้องได้4คะแนนน้องได้0พอ4คะแนนน้อง ได้ 0
Here comes the serve.
น้องเป็นทีมสีเขียว
ตี ตี
เตรียมดูค่ะ
ตี
ได้ไหมถูกไหม
ได้ค่ะ
โดนไหม
It's an accelerator ball.
เฮ้ยได้คะแนนไหม
You lost.
ไม่ได้คะแนนครับน้องได้ 0น้องได้
Well, better luck next time.
ไม่
0คะแนนส่วนน้องเป็นแดงอ่ะ
แพ้แล้วสิใช่ไหม
อ๋อแพ้แล้วเหรอคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่
น้องได้ 0 คู่ต่อสู้น้องได้ คู่ต่อสู้น้องได้
ไม่น้องเป็นทีมสีเขียวเหรอ ถ่ายคลิป
โอ้โห เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
เขาเรียกว่าเกม VR ใส่ที่คาดหัวใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่ที่มือด้วย
โอเค
มานี่มานี่
ตอนนี้ก็คือพี่เบิ้ลก็จะเล่นต่อแล้วแต่ว่าวันนี้คลิปนี้ต้องไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไบเบิ้ลเบลล่าด้วย
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ
และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
บาย